มัน มีปัญหาหรือเปล่าว่าเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยการอัปโหลดเนี่ยรู้สึกว่า YouTube เขาจะใช้ระบบผู้ตรวจสอบ ซึ่ง หลาย ๆ ครั้งมันเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ที่เขาเรียกว่าติดเหลืองนะครับ โฆษณามันเปิดแล้วมันมีข้อผิดพลาดเราก็ไปตรวจดูก่อนนะครับ ถ้า วิธีการตรวจเลยตรวจสอบได้ยังไงนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยผมใช้แอป Studio YouTube นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Studio YouTube นะครับ แล้วข้างๆข้างๆของตัววิดีโอเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ของดอลลาร์ขึ้นมาเป็นตัวดอลลาร์นะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวเนี่ยก็หมายความว่าเราเปิดผ่านแล้วนะครับ ถ้ามันติดเหลือง ถ้าติดเหลืองเนี่ยมันสามารถ ส่งคำอุทธรณ์ได้นะครับ
ไม่เห็นสีนะ
ครับ <laughs> ป้าทักผมนี่ผมจะลืมสคริปต์ในหัวสมองผมเลย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวต้องให้คนช่วยดูนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันน่าโปรแกรมมันใช้ได้ไหมครับอาจารย์โปรแกรมมันสามารถบอกได้ไหมครับว่ามันสีอะไรมันสามารถบอกได้ไหม
มันบอกอยู่แล้ว
ยัง ไม่แน่ใจไม่ลองดู
นอกจากสีครับผมขอเสริมนิดนึงครับมันจะมีข้อความบอกขึ้นมาครับผม นะนอกจากสีแล้วเขาจะมีข้อความบอกว่า คลิปของเราเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแล้วมันมีข้อความแจ้งอยู่ด้วย นะครับ
อันนี้ผมไม่ทราบแจ้งตรงไหนครับอาจารย์
ก็ตรงไอ้ตรงดอลลาร์นะครับผมตรงรูปกดสร้างรายได้ตรงนั้นครับมันจะมีข้อความบอกด้วยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับตรงนี้
อ๋อ โอเคครับอาจารย์บอกแล้วมีเป็นตัวอักษรแจ้งด้วยเราก็สามารถกดดูได้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดมันติดเหลืองเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นได้อยู่สองอย่างก็คือเราทำผิดลิขสิทธิ์หรือว่าเรามีเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสม หรือว่าการตรวจสอบช่วงแรกของวิดีโอของ YouTube เนี่ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดซึ่งผมเคยเป็นแล้ว นะครับ ก็ถ้าติดเหลืองเนี่ยมันก็ส่งคำอุทธรณ์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ Android เนี่ยเราก็ต้องไปโหลดเพื่อแอป Dolphin มาก่อนเนาะเพื่อที่จะเข้าไปส่งคำเข้าไปทางหลังบ้าน YouTube เนาะใช่ไหมครับอาจารย์ครับตรงนี้
ก็จริงๆมัน ตอนนี้ YouTube Studio มันเข้าได้ตรงๆแล้วครับผมมันอัปเดตแล้ว
อ๋อสามารถ
เข้าได้
ส่งคำอุทธรณ์จากตรงนั้นได้เลยใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับผม
อ๋อโอเคอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องถามอีกทีว่าทางอาจารย์จะแนะนำยังไงในเรื่องแก้ผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์เหมือนกันเพราะว่าก็ยังเข้าไปหลังบ้านอยู่ตลอดเลยตอนเนี้ย <laughs> รู้มันขั้นตอนมันยุ่งยากนะครับ ก็ขั้นตอนในการส่งคำอุทธรณ์เนี่ย มันเมื่อก่อนนี้เขาบอกใช้เวลาประมาณสัก1 วันถึง7 วันใช่ไหมครับอาจารย์
ก็และส่วนใหญ่แล้วเขา มันน่าจะประมาณนั้นครับผมเวลาที่เขาตรวจนะครับผม
ครับแต่ว่าช่วงที่ผมส่งไปเนี่ย น่าจะมีคนอุทธรณ์น้อยนะครับเพราะผมเคยส่งไปเนี่ยก็ใช้ประมาณเวลาสัก 3-4 นาทีเอ้ย 3-4 ชั่วโมงนะครับเขาก็แก้ไขให้แล้วนั่น ช่วงที่ผมส่งไปนั้นคิดว่า ปัญหาของทาง YouTube เนี่ยน่าจะมีน้อยนะครับ คราวนี้นะครับผมยังไม่เล่าแล้ว
ทีนี้นะเมื่อกี้ฟังคุณพรเพชรนะครับบอกว่า โอ้ วิดีโอผมก็ยังไม่ค่อยมีคุณภาพอะไรเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ยอด Subscribe ของคุณพรเพชรยอดวิวเท่าไหร่ยอด Subscribe เท่าไหร่
ยอด subscribe ของผมน้อยมากครับทำมาประมาณ7 ปีกว่าแล้วผมยังไม่ได้จริงจังกับการทำ YouTube อย่างเต็มที่นะครับก็ตอนนี้มีอยู่แค่ 45,066
โอ้ยแค่ 40,000
ครับ ถือว่าน้อยมากครับ7 ปีนี่ถือว่าน้อยมากเพราะคนอื่นเนี่ย ที่ผมสังเกตมาเนี่ยแค่ 2-3 ปีเขาโตเป็นล้านเลย
โตเป็นล้านเลย
ครับเป็นล้านเป็นล้านวิวที่เขาทำจริงๆจังๆนะครับ
อืม
ขอทราบรายได้โดยเฉลี่ย
แต่ได้เฉลี่ยครับถ้าเป็นของผมนะถ้าเป็นของอาจารย์นี่คงจะ มันเหมือนกับชั้น10กับชั้นหนึ่งอะนะ
อ๋อไม่หรอกครับผมคืออย่างนี้ครับ ไอ้เรื่อง ยอดวิวแล้วก็คนติดตามนะครับผม มันแปรผันตามเนื้อหาที่เราทำ นะครับ ผมเคยมีลูกศิษย์หลายท่านนะครับยอดคนติดตามนะแค่ประมาณหลักร้อย200เท่านั้นเองคนติดตามนะครับ
ครับ
แต่สามารถมีรายได้จากการทำคลิปลง YouTube เนี่ยหลักแสนก็มีหลายคน
200-300 คนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ คิดไว้ว่า เราไม่จำเป็นครับที่จะต้องหาเงินจาก YouTube อย่างเดียว นะครับ เราสามารถที่จะทำคลิปลง YouTube เนี่ยเพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของเราได้
ครับ
นี่แหละครับ คนที่มีคนติดตามแค่ 200 กว่าคนทำไมเขาถึงมีเงินหลักแสนต่อเดือนได้ เพราะว่าเขาทำคลิปโปรโมทสินค้าของตัวเอง ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ครับ มันเป็นช่องทางที่ได้ง่ายแล้วก็ได้เร็วกว่า YouTube เยอะเลยนะแต่ว่าช่องทางที่ได้จาก YouTube มันก็ยังได้อยู่นะ อันนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเล่น พูดตรงๆเลยครับ ถ้าเป็นเหมือนการเล่นไพ่นะ เรากิน 2 เด้งเลยดีไหมครับ 2 เด้ง
ดี
นะครับผม
สามเด้งดีกว่าครับ